ทำได้ลูกเอาอะไรลูก ทำทีละขั้นตอน
ขออนุญาตจีบเธอได้ไหม
จีบได้ค่ะเรียนรำมาแล้ว
โอ้
น้อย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  น้อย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  มาหัวเราะจริงๆก
โอ้ เจ็บจำมาแล้ว
สวน
ยาการปากยาการปาก
คุณนายสิได้เสียค่าดองหลายได้ป่ะนี่
ทำไมหน้าโบบานเจียมจัง
บบานท่าล่องคืนโอ้ยบบานบิน
บัวบาน ใช้ยาสีฟันอะไร
ฉันไม่เคยเห็นเลย
ฟาอะไรค่ะ
ฉันไม่เคยเห็นคนใช้ที่ไหนหน้าตาดีขนาดนี้มาก่อน หน้าอย่างนี้เห็นแต่ตามห้างทอง
อหย่าง
รู้ไหม
เห็นแต่แบบอยู่ในเมืองอยู่ตามห้างทองอยู่ตามอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่นางคะเธอจะบอกเราว่าเธอน่ะ สามีเก่าเธอน่ะเป็นถึงท่านเจ้าคุณเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แม่บอกเขาไปโหลดมาเข้ามาจากวัด
ว่างหยังว่างหยังว่างหยัง ว่างสามหมอ โอ้ยขี้ขาเอ้ย
แม่งเองไปยังสัก
หน้าตาแย่มันบางสาวเหรอ
ขอบคุณมาก
ตั้งสี่กันเลยต้องมาเตรียม
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราสองคน
แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและกลุ่มปิด
ไหน เรียบร้อย
มีการ
เสร็จเลย
กีฬาที่ขาดขึ้นไอ้ของจองเดียว
ดีจังเลย
มันต้องแก้แค้นขึ้น
เสร็จเลย
อิจฉา
การนั้น สองเทียกับสองเทีย โอ้ ไม่ใช่แค่อย่างนั้นค่ะ
ถอดเสื้อแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวแล้ว
หายใจมันอิ่ม
ขอบ
ว่าการจะของที่ขาดขึ้น
โอ้ย
โอ้ย ถ้าหอมน้องสองเทียถ้าก็ต้องหอมขึ้นสองเทียเลยว่าถ้ายุกีขาดขึ้นพ่อขาดขึ้นนะลูก
สอง
สองเทีย
สองเทือ ตามเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที
อลิสดูไม่ทันค่ะ
เอียเล่นว่าได้ตายว่ะ
ใช้ตัวเนาะ
นี่บัวบาน ต่อไปเนี่ยฉันฝากเธอดูไลน์พี่ชายโพสต์ด้วยนะแต่เมื่อกี้ตอนที่พวกเธอหอมกันฉันดูไม่ทันเอาไมค์ออกหน่อย
เอายังไงนะสวย
เอาไมค์
น้อง
ฉันดูไม่ทันแล้วข้ามไปด้วย เผื่อให้ทางบ้านเขาแคปหน้าจอ
เออเออ
หนึ่งสองสาม ข้างนี้ ข้างนี้ด้วย
ข้างนี้
ข้างนี้เมื่อกี้เธอหอมข้างนั่น
คุณนาย
คุณอลิสมาจากอเมริกาจริงหรือเปล่าคะ
อาเซีย
โอเค
เร็ว
ถ้าเราหอมอีกแล้ว
ขยับไป
เสื้อแม่
ไม่ใช่ข้างนี้โอเคข้างนี้ หนึ่งสองสาม โอ้
เจ้าหลายเดือนแล้ว
อลิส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 โสดแล้วเหรอ
แก้มน้องผมช้ำหมดแล้วครับ
มันไม่ช้ำหรอก เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะพวกเธอสองคนคือความรักที่บริสุทธิ์
แล้วอลิสบริสุทธิ์ไหม
ความรักที่บริสุทธิ์คือความรักที่ไม่ได้เบ่งแล้ว เพราะว่าบริสุทธิ์
อลิสไม่บริสุทธิ์
มุก
อลิสอ่ะไม่บริสุทธิ์ เพราะอลิสอ่ะโบเบ๋
ทำทีละขั้นตอน
ขออนุญาตจีบเธอได้ไหม
จีบได้ค่ะเรียนรำมาแล้ว
น้อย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  น้อยน้อย น้อยน้อย มาหัวเราที่ก่อน
โอ้ เตรียมซ้อมก็แล้ว
สวน
ยาการยาการบา
คุณนายเสียค่าดองไรได้ป่ะนี่
ทำไมหน้าโบบานเจียมจัง
บบานท่าล่องคืนโอ้ยบบานวิน
บัวบาน ใช้ยาสีฟันอะไร
ฉันไม่เคยเห็นเลย
ฟาไลค่ะ
ฉันไม่เคยเห็นคนใช้ที่ไหนหน้าตาดีขนาดนี้มาก่อน หน้าอย่างนี้เห็นแต่ตามห้างทอง
ฮะ
อย่าง
อะไรลูก รู้ไหม
เห็นแต่แบบอยู่ในเมืองอยู่ตามห้างทองอยู่ตามอะไรอย่างเงี้ย
นี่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 นางคะเธอจะบอกเราว่าเธอน่ะ สามีเก่าเธอน่ะเป็นถึงท่านเจ้าคุณเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แม่บอกเขาไปเลยว่าเขามาจากวัง
บ้างหยังบ้างหยังบ้างหยัง บ้างสาวหมอ โอ้ยขี้ขาเอ้ย
ฟังเองไปยังสัก
หน้าตาแย่มันบางสาวหมอ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ตั้งสี่กันเลยก็มาเตีย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราสองคนในวันนี้
แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและกลุ่มปิด
ไหน
โอ้
เรียบร้อย
มีการสวมยิ้มด้วย
เสร็จเลย
กีฬาที่ขาดขึ้นไอ้หอมสองเทียแล้ว
ดีจังเลย
มันต้องแก้แค้นขึ้น
เสร็จเลย
อิจฉาจัง
จัดการมัน สองเทียกับสองเทีย
อ๋อ คุณใช่กันอย่างนั้นค่ะ
ถอดเสื้อแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวแล้ว
หายใจมันอิ่ม
ขอบ
เพราะถ้าเจ้าของที่ขาดขึ้น
โอ้ย
อะไร ถ้าหอมน้องสองเทียถ้าก็ต้องหอมขึ้นสองเทียหอมเลยว่าถ้ายุกิขาดขึ้นพ่อขาดขึ้นนะลูก
สอง
สองเทีย
สองเทือ ตายเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที
อลิสดูไม่ทันค่ะ
เอียเล่นว่าได้ตายว่ะ
ใช้ตัวเนาะ
นี่โบราณ ต่อไปเนี่ยฉันฝากเธอดูไลน์พี่ชายโพสด้วยนะแต่เมื่อกี้ตอนที่พวกเธอหอมกันฉันดูไม่ทันเอาไมค์ออกหน่อย
เอายังไงนะ
เอาไม
พี่น้อง
ฉันดูไม่ทันแล้วข้ามไปด้วย เผื่อให้ทางบ้านเขาแคปหน้าจอ
เออเออ
หนึ่งสองสาม ข้างนี้ ข้างนี้ด้วย
ข้างนี้
ข้างนี้เมื่อกี้เธอหอมข้างนั่น
คุณอลิสมาคุณอลิสมาจากอเมริกาจริงหรือเปล่าคะ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เร็ว
ถ้าเราหอมอีกแล้ว
ขยับไป
เชื่อแม่
ไม่ใช่ข้างนี้โอเคข้างนี้ หนึ่งสองสามโอ้ย
แล้วหลายเดือนแล้ว
อลิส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 โสดแล้วเหรอ
แก้มน้องผมช้ำหมดแล้วครับ
มันไม่ช้ำหรอก เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะพวกเธอสองคนคือความรักที่บริสุทธิ์
นี่
แล้วอลิสบริสุทธิ์ไหม
ความรักที่บริสุทธิ์คือความรักที่ไม่ได้เบ่งแล้ว เพราะว่าบริสุทธิ์
อลิสไม่บริสุทธิ์
นะมุก
อลิสอะไม่บริสุทธิ์ เพราะอลิสอะโบเบ๋
ทำทีละขั้นตอน
ขออนุญาตจีบเธอได้ไหม
จีบได้ค่ะเรียนรำมาแล้ว
น้อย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  น้อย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  มาหัวอะไรอีก
โอ้ เตรียมซ้อมมาแล้ว ยาการปากยาการปาก
คุณนายสิเสียค่าดองหลายได้ป่ะนี่
ทำไมหน้าโบบานเจียมจัง
บบานท่าล่องคืนโอ้ยบบานบิน
บัวบานใช้ยาสีฟันอะไร
ฉันไม่เคยเห็นเลย
ฟาอะไรค่ะ
ฉันไม่เคยเห็นคนใช้ที่ไหนหน้าตาดีขนาดนี้มาก่อน หน้าอย่างนี้เห็นแต่ตามห้างทอง
อหย่าง
รู้ไหม
เห็นแต่แบบอยู่ในเมืองอยู่ตามห้างทองอยู่ตามอะไรอย่างเงี้ย
นี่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 ยังคะเธอจะบอกเราว่าเธอน่ะสามีเก่าเธอน่ะเป็นถึงท่านเจ้าคุณเหรอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แม่บอกเขาไปโหลดมาเข้ามาจากบ้าน
บ้างหยังบ้างหยังบ้างหยังบ้างสามหมอโอ้ยขี้ขาเอ้ย
ฟังเองไปยังสัก
หน้าตาแย่มันบางสาวเหรอ
ขอบคุณ
ตั้งสี่กันเลยก็มาเตีย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับพวกเราสองคน
แล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและกลุ่มปิด
ไหนโอ้ เรียบร้อย
มีการ
เสร็จเลย
กีฬาที่ขาดขึ้นไอ้ของจองเดียว
ดีจังเลย
ผมต้องแก้แค้นขึ้น
เสร็จเลย
อิจฉา
ตามนั้น สองเทียกับสองเทีย
โอ้ คุณใช่กันอย่างนั้นค่ะ
ถอดเสื้อแล้วหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวแล้ว
หายใจมันอิ่มว่าการจะของที่ขาดขึ้น
โอ้ย
โอ้ย ถ้าหอมน้องสองเทียถ้าก็ต้องหอมขึ้นสองเทียหอมเลยว่าถ้ายุกิขาดขึ้นพ่อขาดขึ้นนะลูก
สอง
สองเทีย
สองเทือ เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอลิสดูไม่ทันค่ะ
เอียเล่นก็ได้ตายว่ะ
ไปโดนเนาะ
นี่บัวบาน ต่อไปเนี่ยฉันฝากเธอดูไลน์พี่ชายโพสด้วยนะแต่เมื่อกี้ตอนที่พวกเธอหอมกันฉันดูไม่ทันเอาไมค์ออกหน่อย
เอายังไงนะสวย
เอาไมค์
พี่น้อง
ฉันดูไม่ทันแล้วข้ามไปด้วย เผื่อให้ทางบ้านเขาแคปหน้าจอ
เออเออ
หนึ่งสองสาม ข้างนี้ ข้างนี้ด้วย
ข้างนี้
ข้างนี้เมื่อกี้เธอหอมข้างนั่น
คุณอลิสมาคุณอลิสมาจากอเมริกาจริงหรือเปล่าคะ
อาเซีย
โอเค
เร็ว
ถ้าเราหอมอีกแล้ว
ขยับไป
เสื้อแม่
ไม่ใช่ข้างนี้โอเคข้างนี้ หนึ่งสองสาม โอ้
เจ้าหลาย เชื่อแล้ว
อลิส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 โสดแล้วเหรอ
แก้มน้องผมช้ำหมดแล้วครับ
มันไม่ช้ำหรอก เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะพวกเธอสองคนคือความรักที่บริสุทธิ์
แล้วอลิสบริสุทธิ์ไหม
ความรักที่บริสุทธิ์คือความรักที่ไม่ได้เบ่งแล้ว เพราะว่าบริสุทธิ์
อลิสไม่บริสุทธิ์
นะมุก
อลิสอะไม่บริสุทธิ์ เพราะอลิสอะโบเบ๋